สวัสดีค่ะ น้องกัสจังค่ะ ฮัลโหล เอ้ยตื่นเหรอคะ หนูตื่น หนูเล่นไหนคะ หนูเล่นกระดาษทิชชู่เลย เพราะหนูชอบมันมาก กินไม่ได้นะคะ เล่นเฉยๆนะคะ อ่าเก็บใส่นี่ลูกเก็บใส่นี่ เก็บใส่นี่ เก็บใส่นี่นะคะ หนูตื่นมาเล่นค่ะ เพราะหนูนอนเร็ว <laughs> หนูนอนเร็วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็หนูหิวด้วย จ้า หนูหิว เดี๋ยวสักหน่อยหนูก็จะนอนแล้ว ไอ้ตั้งขามาเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลย ใส่เลยค่ะ เอาใส่เลยค่ะเอาใส่นี่ค่ะ เอาใส่นี่ค่ะ โอเคเก่งมากโอเคเอามาใส่อีกเร็วๆเอาตัวนั้นมาใส่อีก เอาตัวนั้นมาใส่อีก วันนี้ชอบให้เล่นด้วยโอเคใส่เข้าไปเลยค่ะ เก่งมาก หนูจะเป็นเด็กสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าหนูยังไม่เดินเลย หนูยืนได้แค่นิดหน่อย หนูตั้งไข่เป็นยังลูกยังตั้งไข่ยังไม่เป็นเลย แต่หนูคลานเก่งไปได้ใช่ไหม ปีนได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้ กินไม่ได้หนูเป็นเด็กขี้โม้เก่งด้วยใช่ไหมลูก กินไม่ได้เลย กินไม่ได้ no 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 จ้า อืม อืม ลองโชว์การเต้นดูสิลุกขึ้นยืนแล้วก็เต้นดูสิลูก จ้า จ้า สัปดาห์นี้วันเกิดป๊าป๊าหนูเอาอะไรให้ป๊าป๊าคะ หนูต้องเรียกป๊าป๊าให้ชัดเจนขึ้นป๊าป๊า เอาพูดหน่อย ป๊าป๊า ป๊าป๊า พูดก่อนลูก ป๊า น้องการ์ด น้องการ์ดกินไม่ได้ค่ะอายกินไม่ได้ เผลอเป็นไม่ได้เลย กินไม่ได้นะคะ ก็หนูกินแหมแหมแล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ดปาก แล้วหนูก็เลยอยากเล่นใช่ไหมลูกกินไม่ได้อ่ะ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  no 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 กินไม่ได้ค่ะ มันไม่ใช่ของกิน อืม จ้าก่อนอ่า อ่ะมามาเล่นตึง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 อ่ะดิเล่นแบบตึงตึงตึงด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 ึง มามาดึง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 อ่ะเล่นดึงดึง ขอหน่อยได้ไหมเอามาให้คุณแม่ไปเช็ดปากหน่อยนะคะ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตามกระดาษทิชชู่ ลุกขึ้นลุกขึ้นตามกระดาษทิชชู่ลุกขึ้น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  ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตามกระดาษทิชชู่ เหมือนเหมือนปลาก็ก็ปลากินเหยื่อ เดี๋ยวเอาคู่ออกก่อนเดี๋ยวจะล้มทับคู่อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นหยิบเอา ลุกขึ้นหยิบเอาเร็วเร็ว